ต่อให้มักน้อยสันโดษขนาดไหนอีก มันก็ไม่ใช่เครื่องวัดความเป็นอริยบุคคล ที่แรกมายังสงสัย ความมักน้อยสันโดษเนี่ยมันก็น่าจะ เป็นเครื่องวัดอริยบุคคลนะเพราะท่านบอกไม่ใช่ ไม่งั้นผีตองเหลืองก็เป็นพระอริยะหมดเลย จริงไหม ผีตองเหลืองมันมักน้อยสันโดษไม่โยมว่าเสื้อผ้ายังไม่นุ่งเลย <laughs> นะ พวกผีตองเหลืองมันแก้ผ้านะ แล้วเอาใบตองอ่ะเขาถึงเรียกผีตองเหลืองเอาใบตองทำบ้าน ใบตองเหี่ยวแห้ง เมื่อไหร่มันก็ย้ายที่ตัดใบตองทำบ้านใหม่ ได้ร่อนไปอย่างเงี้ย โอ้ยมันมักน้อยสันโดษจะตายไป มันจะไม่ใช่อริยะ นะ เพราะนั้น ต้องฉลาดในการเรียนรู้ นะ จะเรียนรู้ยังไง นะก็ต้องแล้วแต่ของใครจะคิด หาวิธีการว่าทำไมเราจะเรียนรู้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องเคารพในความสามารถของตนอย่าไปดูถูกตัวเองเกินไปนะ คนเรามีความสามารถไม่เหมือนกัน ก็เลือกจุดเด่นของตัวเองว่าเราถนัดทางไหนก็ทำทางนั้น นะ อย่างลิงเนี่ย พอมันว่ายน้ำไม่ได้มันก็เสียใจโอ้ทำไมเราไม่มีความสามารถเลย ก็ลิงมันขึ้นต้นไม้ไม่ใช่ปลาไปว่ายน้ำ ปลามัน เสียใจมันขึ้นต้นไม้ไม่ได้นะมันก็อยู่แต่ในน้ำ ก็ปลามันก็คือปลาทางใครทางมัน จริงไหม ต้องรู้จักจุดเด่นของตัวเองนะ ต้องฉลาดการเรียนรู้เคารพในความสามารถของตัวเอง จะดูถูกตัวเอง เก่งทางไหนก็เอาทางนั้นนะให้มันให้ถนัดไปทางตามทางของตัวเองนะ อาตมาโชคดีอาตมาถนัดหลายอย่าง ถนัดทางด้านศิลปะก็มาใช้เป็นประโยชน์นะ แก้ความง่วงนะ เขียนรูปไปอะไรไปก็ใช้ประโยชน์นะ ถนัดทางด้านเกษตรก็อบรมคนมาเยอะปลูกต้นไม้ไปอะไรไปก็ ข้อสำคัญที่อาตมาไปปลูกต้นไม้เล่นนี่คือมันได้ออกกำลัง ได้เคลื่อนกายย้ายจุดนะ ได้อาบแดดด้วยเช้านี่แดดดีมากเลยเขาบอกแดดตอนเช้าเนี่ยดีที่สุด นะทำให้ร่างกายแข็งแรงอันนี้เป็นต้น นั่นเป็นยาอายุวัฒนะอาตมาอย่างนะ ทำสวนแคคตัสเล่น โตกับอ้อยเขามาช่วยอาตมาอยู่บ่อย เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะเจอกันละ อันนี้เป็นต้นก็ดีเบาแรงไปเพราะอาตมาทำไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยอายุมากแต่ก็ขนาดทำไม่ไหวนะโอ้โห เยอะมากนะเป็นฟาร์มเล็กๆเลย อะไรนี้เป็นต้นนะ ฉลาดในการเรียนรู้เคารพในความสามารถของตนเอง แล้วก็มองปัญหาอุปสรรคอย่างเข้าใจนะ มองปัญหาและอุปสรรคอย่างเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรค แล้วก็ต้องยอมรับความจริง พ่อท่านบอกอุปสรรคนี่แหละมัน <laughs> อุปสรรคนี่แหละมันเพราะปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น นะ มันต้องฟันฝ่านะต้องหาวิธีการที่เอาชนะ นะ เอาชนะ ปัญหาและอุปสรรคนั้นให้ได้ นะ กิเลสบางอย่าง มันไม่ใช่เอาชนะง่ายๆเพราะมันสะสมมานาน เราต้องเข้าใจมันนะ บางคนเจอกิเลสไม่เห็นมันหมดสักทีเลย มันจะไปหมดได้ยังไงคุณเก็บมากี่ชาติแล้วล่ะ หลายชาติแล้วอยู่ๆวันสองวันปีสองปีใช้มันหมดโอ้ มันจะเก่งเกินไปแล้วมั้ง นะ อย่าไปมัวคิดท้อถอย คิดแต่ว่าเราต้องทำให้มันหมดจน ได้คนที่มีบารมีเขาก็หมดเร็วเพราะเขามีบารมีเก่ามาก่อนแล้วเขาก็ บำเพ็ญมานะ เอาจริงเอาจัง คุณลองไปอ่านประวัติพ่อครูสิ ตอนที่ช่วงพ่อท่านบำเพ็ญใหม่ๆนะโอ้โห เราอ่านแล้วยังรู้สึก พ่อท่านใจเด็ดจริงๆเลยนะ ตัดอะไรก็ตัดง่ายๆตัดจริงๆเลยนะ อันนี้เป็นต้น ข้อ7ข้อสุดท้าย มันทบทวนวัดผลทุกวันอันนี้สำคัญนะ ต้องมันทบทวนวัดผลทุกวันเช็คบิน นะดู วันคืนเป็นไงบ้างมีความพัฒนาเจริญก้าวหน้าอะไรยังไงแค่ไหน นะอันนี้เป็นต้น เนี่ยคือ หลักนะ ในการที่ เราจะไปสู่ความ พ้นทุกข์ได้อะไรได้นะ มีใครซักถามไหม
ขออนุญาตค่ะ
เชิญ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนดี
ค่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ราชบุรีกลัวจะไม่ได้ยิน
คุยกันบ้าง ใช่เชิญเลย
ก็ ท่านสมณะสอนฟังมา ก็ ลำดับได้ว่าเราปฏิบัติธรรมควบคู่กับการครองชีพเนี่ย
อืม
มันจะไม่สะอาดบริสุทธิ์เท่าที่ควร เพราะว่าจิตเราจะต้องไปมุ่ง
อืม
กับการ
อืม
ทำงานใช้ชีวิตประจำวัน ฉันเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ถูกต้องแน่นอน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เลยไง การบรรพชาเนี่ย นะ เป็นความโปร่งความโล่งนะ จะปฏิบัติให้มาบริสุทธิ์ดุจสังขัด ทางเดียวคือต้องมาบวชแต่นี่มันเมื่อยังไม่ได้บวชยังบวชไม่ได้ยังมีอะไรอยู่ก็ทำเท่าที่เราทำได้ นะ ทำได้ที่ทำได้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มาบวชเนี่ยนะ อยู่เป็นฆราวาสทำงานทำการทำอะไรเนี่ย บางทีจะแข็งแต่งด้วยนะ เพราะมันเจอกับ อุปสรรคเยอะ ต่อสู้เยอะ นะ มันก็ไม่แน่บางคนก็อุปสรรคมากเกินไปล้มพับฐานไปเลยก็มี ขึ้นอยู่กับว่าเราทำได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหน เพราะนั้นก็อย่าเพิ่งไปท้อนะ อย่าเพิ่งไปท้อเอาให้เต็มที่ มันแน่นอนอยู่เป็นฆราวาสเนี่ยต้องเจออะไรเยอะผัสสะเยอะ จะให้บริสุทธิ์ 100% มันคงยาก อย่างที่โยมว่า ก็เห็นด้วยเป็นอย่างนั้นแหละ เข้าใจไหมมีอะไรถามอีกไหม
มันก็ด้วยหน้าที่และภาระก็ยังต้องแบกไว้ทั้งสองข้างค่ะ
อืม <chuckles> เป็นภาระวิบาก
ก็พยายามปฏิบัติให้ดี
ก็เอาละทำไป
ตามที่คำสอนแล้วก็ต้องทำงานหน้าที่ไปด้วยค่ะ
เออ ใช่ใช่
พยายามอยู่
ก็ทำตามหน้าที่ทำหน้าที่ก็ปฏิบัติธรรมได้นะ
สาธุค่ะ
ตามกำลัง ของเรา นะ อ่ะมีใครถามอะไรอีกเชิญ
คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย คือญาติผมเนี่ยเขาจะพาไปวัดทั่วๆไปผมรู้สึกผลัก
อืม
อันนี้ถือว่ายังไม่ใช่ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับคือมันไปแล้วมันก็ไปดูสถานที่แล้วก็ไปใส่หยอดเงินใส่ตู้ไปทำบุญจุดดอกไม้จุดเทียนเฮ้ยมันก็ผมเบื่อเบื่อ
<chuckles> อืม
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากไปเขาชวนผมก็ไม่ไปอ่ะผมไม่รู้จะไปทำไมไปปฐมอโศกไปราชธานีอโศกไปอย่างอื่นดีกว่าไปอย่างนั้นมันก็เหมือนไปเสพอย่าง
อืม อืม
เช่นสุพรรณบุรีไม่ต้องไปเอ่ยชื่อวัด
อืม
จะดูอะไรก็ต้องเสียเงินค่าผ่านประตูเนี่ยพวกผมไม่ไปดีกว่าผมว่างั้นแต่
อืม
ก็ไม่ได้ ไม่อยากไปอันนี้ถือว่าเรายังมีตัวผลักยังไม่บริสุทธิ์ยังมีจิต
อืม อ๋อไม่แสดงว่าเรามีสัมมาทิฏฐิด้วยซ้ำไป เห็นแล้วว่าโอ้ยอย่างนั้นมันไร้สาระไปเสียเวลาทำไม
ครับผม
ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยนะแสดงว่าเราก็รู้ความจริง
ครับ
อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันควรจะชวนเขามาทางเรามากกว่าที่จะเราคล้อยไปกับเขา นะ เขาคงไม่มา
ไม่ค่อยจะมา
เออไม่มาก็แล้วแต่ก็ตัวเขาตัวเขาตัวใครตัวมันอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่มา
ถ้าเขาไม่ว่านะ
จะชวนเราไปอย่างนั้นน่ะ
เออ
ชวนเราไปอย่าง
เนี่ยไม่ต้องไปเลยบอกว่าเราคนละทางกันแล้วอ่ะเรามาทางนี้แล้วคุณไปทางของคุณเถอะ <laughs> บอกกันตรงๆบอกกันตรงๆอย่างนั้นเลย นะ เออทางใครทางมันคุณถนัดคุณชอบไปอย่างนั้นก็ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
ครับ
<laughs> นี่พูดเล่นนะอย่าไปพูดจริงๆหรอก นะก็จะไปทำไงได้
เคยไปอยู่ครับท่านเคยไปอยู่แต่ว่ามันไปแล้วก็เสียเงินเยอะมากจะไปดูอะไรจะไปดูเปรตก็ต้องเสียเงินค่าดูโอ้ไม่ไหวอะผมไม่ไหว
อืม เออ เขาเรียกพุทธพาณิชย์เนี่ย เป็นอย่างนั้นนะหาเงินหาเงินทางนั้นเลยพระทุกวันเนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาเทศเรื่องนี้สักทีดีไหม
ครับผม
เรื่องเนี้ยเรื่อง
ครับ
เหตุที่พุทธศาสนาเสื่อมในเมืองไทยอะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างอันนี้แรงนะแต่มาจดไว้เยอะบันทึกไว้เยอะเลย เดี๋ยวไว้วันเสาร์ไหมลองมาเทศเรื่องนี้ดูไหม อ่ะ อันนี้แรง
ครับดีครับ
นะหลายอย่าง เดี๋ยวคิดดูอีกทีหนึ่ง
เท่าที่ฟังมาพูดถึงการ ที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น
เออ
ที่ท่านบอกว่า เมื่อเราได้ เจอคำสอนที่ดีแล้ว เราต้องถึงขั้นการเปลี่ยนจิต
อืม
อย่างเช่น เราจะไม่อยากได้อะไร ที่ สมมติว่าอย่างคนขายของราคาถูกในออนไลน์ แล้วเรายังอยากซื้อ
อืม
คิดว่าของดีอ่ะ ไม่น่าจะ อย่างเงี้ยเป็นการเปลี่ยนจิตไหมเจ้าคะ คือไม่โลภ
อืม
ไม่อยากได้แบบนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ถูกหลอก ใช่ไหมเจ้าคะ อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิไหมเจ้าคะ
<laughs> เอออ้อยถามใหม่สิ อีกทีดิ
การปฏิบัติตามคำสอนเจ้าค่ะ
อืม
ถึงขั้นเปลี่ยนต้องเปลี่ยนจิต
อ๋อ
อย่างเช่น
ไม่คนละเรื่อง
เราจะไม่
ที่ว่า ถึงขั้นเปลี่ยนจิตเลยคือหมายความว่า เออสมมติเราจะละกิเลสเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่รู้นะ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่รู้นะ แต่มันต้องให้กิเลสเนี่ยหลุดไปเลยกิเลสเนี่ยจางไปเลยหายไปเลยคลายจากเรื่องนั้นนะ มันต้องถึงจิตอย่างเช่นเรา ลดในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อาหารการกินอะไรเนี้ยแต่ส่วนเรื่องที่อ้อยยกตัวอย่างมาแล้วนะมันเป็นเรื่องภาวะจำยอมอ่ะ ถึงแม้จะมีเศษเสี้ยวอยู่ว่าเราจะไปเปลี่ยนเขาได้ไงล่ะเขาขายออนไลน์ก็ถ้าเราไม่เห็น ว่าเอออย่างนี้มันเสียเปรียบเขา คิดแพงก็แพงเราก็อย่าไปซื้อสินะก็แค่นั้นเองนะ เพราะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะ เรื่องธรรมดาก็ไม่ได้เรื่องที่
อ๋อเหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องอยากได้
เออ
ของชิ้นนั้นด้วยเจ้าค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่เอาเลย นะตัดใจไปเลย
เจ้าค่ะ
แล้วก็หมดเรื่องอืม
เจ้าค่ะ
ใช่
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออ อ้าวเชิญมีใครไหม
เชิญครับ
ถาม นาคีคุณน้ำเพชรถามครับ
เชิญครับอาจารย์
เชิญเชิญ
ถามว่า โพธิสัตว์กับอรหันต์เนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อย่างไหนเป็นยากกว่ากันครับ
อืม <laughs> พ่อได้เคยบอกว่า เป็นโพธิสัตว์เนี่ย นะ ยากกว่า นะแต่โพธิสัตว์จริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นอรหันต์นะต้องเป็นพระอรหันต์แต่นี้โพธิสัตว์เนี่ย มีหลายระดับ หลายระดับ นะโพธิสัตว์ระดับโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ ทีนี้ ที่บอกเมื่อกี้ว่า อรหันต์ ต้องเป็นอรหันต์ก่อนที่จะเป็นโพธิสัตว์ได้ ก็อรหันต์ในโสดาไง ก็เป็นโพธิสัตว์ระดับโสดาอรหันต์ในอนาคามีนะก็เป็น โพธิสัตว์ระดับอนาคามี โพธิสัตว์ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ไปเรื่อยๆจนถึงมหาโพธิสัตว์ และมีอนุโพธิสัตว์อนิยตาโพธิสัตว์อนิยตาโอ้ หลายระดับโพธิสัตว์เนี่ย นะเป็นโพธิสัตว์ยาก กว่าต้องบำเพ็ญ พระอรหันต์เนี่ย นะพระอรหันต์เนี่ย ไม่เอาละ ไม่บำเพ็ญต่อละ ขอสิ้นภพจบชาติจบแค่เนี้ย ก็ ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลย นะจบไม่เหนื่อยมากแต่พอเป็นโพธิสัตว์นี่เหนื่อยมาก นะ แต่ว่าอาตมามาคิดเองนะ ก็แล้วแต่แต่ละคน นะ บางคนคิดว่าเป็นโพธิสัตว์นี่ดีนะ หนึ่งได้เพิ่มภูมิปัญญา ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วถ้าเป็นอรหันต์อยู่แล้วเนี่ยคุณมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย นะแม้ไปเป็นโพธิสัตว์ นะ มันก็ไม่ไปไหนเสียหรอก ก็บำเพ็ญอยู่ไม่ตกต่ำไม่ไปโลกียะแล้วล่ะก็โลกุตระสูงขึ้นเรื่อยๆนะคุณก็มีสัพพัญญูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าแต่กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี่โอ้โหขอโทษทีเลย หลายชาตินะเอาละเรื่องนี้อย่าให้อาตมาพูดมากมันเป็นเรื่องเกินภูมินะบอกตรง มันเป็นเรื่องอจินไตย เรื่องนี้ต้องระดับพ่อท่าน นะ เอาเท่าที่พอรู้นะ เล็กๆน้อยๆแค่นี้ก่อน นะเข้าใจนะ
ขอบพระคุณครับ พอได้แนวทางครับ
เออ
ท่านครับผมนึกถึง ขั้นตอนเมื่อกี้ที่ผมจดมาจนถึงข้อ7ผมนึกมาคำหนึ่งอะครับ
เออ
ว่าเราหมั่นทบทวนวัดผลทุกวันแต่นี้ถ้าเราหมั่นทบทวนฝึกวัดผลทุกวันแต่ก็ยังไม่มีผู้ชี้แนะครับท่าน
อืม
ถ้าจะเป็นปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมณะอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้ไหมครับอย่างนี้
ได้ดีสิจะได้มา
ว่าเป็นวัดผลเข้าไปขั้นตอน
แลกเปลี่ยนกัน มาคุยกันเลย
ใช่ไหมครับ
ตรวจสอบยังไงเช็คบัญชียังไง วันคืนหนึ่งตื่นเช้ามาเป็นไง อารมณ์เราดีกี่ครั้งเสียกี่ครั้ง นะอาตมาเช็คทุกวันเลยนะโต ตื่นเช้ามาเนี่ย จะต้องดูก่อนว่า วันนี้เป็นไงอารมณ์จิตใจเป็นไง มันมีหดหดหูหูห่อห่อเหี่ยวเหี่ยว หม่นหม่นหมองหมองไหม หรือมันเฟรชดีจังเลยมันสดใสสดชื่นมีความสุข นะ ดูอารมณ์ตอนนี้ก่อน นะเช้าเนี่ยถ้ามันรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อารมณ์ไม่ค่อยมีความสุขอะไร ต้องมา เขาเรียก รู้จักปรับจิตปรับใจเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจให้เป็น นะ ให้อารมณ์มันดีให้มีความรู้สึกเกิดมาเราก็มีสมบูรณ์อยู่เราจะไปทุกข์อะไรไปกังวลอะไร ข้าวก็มีกินดินก็มีเดินตะวันก็มีสองพี่น้องก็มีเสร็จ ไม่ทุกข์อะไรนะ มีที่อยู่ที่กินที่ทำงานก็ดีอะไรก็ดีเพื่อนก็ดีมิตรสหายก็ดีกูจะไปทุกข์อะไร กูจะไปเอาอะไรแค่นี้ก็โหดีแล้วร่างกายก็ยังเดินได้นะไม่ติดเตียง ก็เอาละคนที่เขาแย่กว่าเราก็มี บางทีมันมีนะบางทีมันก็ท้อท้อทุกข์ทุกข์เหมือนกันเวลา เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ย นะก็มาคิดทีว่าโอ้เรายังดีกว่าอีกหลายคน ทุกข์มันหายไปเลยโยม มันจะรู้สึกแล้วจริงเนาะเราไปบวกไอ้ทุกข์เล็กๆน้อยๆโถบางคนจะ นอนติดเตียงวันคืนนึงก็ลุกไปไหนไม่ได้มาอยู่แต่อย่างเงี้ย นะเป็นแผลกดทับเน่าอยู่อย่างนั้นอ่ะ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเขายังทนอยู่ได้แล้วเราจะไปกลัวอะไรใช่ไหม โยมคิดอย่างนี้ดูแล้ว มันนึกถึงใครว่านึกถึงครูเจียนนะครูเจียนเนี่ยโอ้โหเป็นสิบสิบปีเลย เป็นเหมือนง่อยอยู่อย่างนั้นเดินก็ไม่ได้โอ้ ลำบากลำบนต้องคนดูแล ห้องน้ำห้องท่าปัสสาวะอุจจาระ ลำบากลำบนเป็นปีๆนะ ทนอยู่ได้เนาะ ถ้าเราเป็นเราเนี่ยจะทนยังไง <laughs> ยังคิดอยู่เลยโอ้โห โชคดีแล้วที่เรายังอยู่ได้อย่างเงี้ยนะคิดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไปทุกข์ไปอะไร นี่อยู่ที่เขาบอกว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยขึ้นอยู่ว่าเราคิดเป็นไหม นะคิดเป็นแล้ว ทุกข์มันจะน้อย นะความทุกข์ความอะไรเนี่ยมาเช็คอยู่อย่างเงี้ย ว่าตอนไหนช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนจิตได้ จิตที่เคยมันหมองหายไปเลย มันเกิดมามีความสุขเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของโอ้โห มันเป็นภาวะจิตของคนที่จับจิตเป็นนะ ไม่ใช่พูดง่ายๆทำง่ายๆลองคิดดูนะแต่ทำได้แล้วมันมีความรู้สึกมีความสุขดี นะมันแก้ไขภาวะอะไรพวกนี้ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ต้องพยายามสกัดเลยอย่าให้ไอ้จิตมันหม่นหม่นมองมองไม่เบิกบานแจ่มใสเนี่ย สกัดออกไปให้ได้ก่อน เช็คจิตตัวเนี้ย นะ ทำไปให้จนชำนาญ ก็เรียกอนาคามิจิตพ่อท่านบอกโอ้โห ไม่ใช่ง่ายคนที่จะรู้จิตจับจิตตัวเองแก้ไขปรับจิตตัวเองเป็น ให้ได้ขนาดเนี้ย ปรับเปลี่ยนจิตตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย ลึกซึ้งอันนี้ลึกซึ้งนะ ลองดูพยายามดู เพราะว่ามาคุยกัน <laughs> มาแลกเปลี่ยนได้นะ ยินดี อันมาจับเคล็ดอันนี้ได้แล้วเรารู้สึกโอ้โหมันเบาตัวสบายใจ นะอารมณ์แจ่มใส ดีมากเลย นะอะไรประมาณนั้น นะ อ้าว เข้าใจนะ
ครับผม
<coughs> ไม่มีนะไม่มีหมดเวลาแล้วนะอาตมาจะได้ อำลาพวกเราทุกๆคนแล้วมีไหม ไม่มีแล้วนะ อ้าว
ก็ขอ
ก็ขออำลาพี่น้องชาวโลกุตระนะวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอ อำลาพวกเรานะก็ขอให้มีความเจริญในธรรม โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม
เหตุการณ์ในชีวิตเป็นครูที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้ เป็นบทเรียนที่มนุษย์ต้องจดจำโดยไม่ต้องท่องเลยแม้แต่น้อย บทเรียนจากตำราเป็นเรื่องที่จะต้องท่องจำจึงจะจำได้ และเมื่อจำได้แล้ว เราก็ต้องพยายามทบทวนเพื่อไม่ให้ลืม แต่บทเรียนจากชีวิตเป็นเรื่องที่เราจำได้โดยไม่ต้องท่อง และพยายามจะให้ลืมเสีย แต่ก็น้อยนักที่เราลืมได้ นี่คือลักษณะการแห่งบทเรียน จากชีวิตคำสั่งสอนของท่านผู้ใหญ่ส่วนมาก หรือแทบทั้งหมดทีเดียว ได้มาจากบทเรียนแห่งชีวิตทั้งสิ้น จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตอย่างหาประมาณไม่ได้ ชีวิตคละเคล้าไปด้วยความสมหวังและผิดหวัง ความสุขความทุกข์ รอยยิ้มและคราบน้ำตา ความชื่นสุข ความเจ็บช้ำ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ ทุกครั้งที่เราผิดหวัง เราจะเข้าใจชีวิตและโลกดีขึ้น ความผิดหวังที่รุนแรง แม้จะทำให้เราชอกช้ำ แต่ก็มีส่วนช่วยให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึกอันลึกล้ำของผู้อื่น มิฉะนั้นแล้ว บางทีเราอาจจะถูกหลอกอยู่ร่ำไป ความผิดหวัง หากเราไม่ยอมคุกเข่าให้แก่มันมากเกินไป บางทีและมักจะเป็นเช่นนั้นเสมอ คือช่วยเสริมสร้างให้เรามีหัวใจอันแข็งแกร่ง ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและความผิดหวัง ที่จะมีมาอีกข้างหน้า เหล็กที่ผ่านไฟแล้วเป็นเหล็กกล้าแข็งกว่าและคมกว่าเหล็กธรรมดา น้ำที่ผ่านน้ำแข็งแล้วจะเป็นน้ำเย็น ชีวิตที่ผ่านอุปสรรคและความผิดหวังมามาก ทำให้เจ้าของชีวิตกล้าเผชิญหน้ากับความผิดหวัง และเป็นความกล้าที่สงบเยือกเย็น มองในแง่ของปรัชญาที่ละเอียดอ่อน ชีวิตคล้ายความฝัน จะต่างกันก็แต่เพียงเป็นความฝันในระยะยาวเท่านั้น มองในมุมกลับ ความฝันก็คือชีวิตจริงในระยะสั้น บุคคลผู้ขึ้นถึงความจริงข้อนี้แล้ว ย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้บ้าง ก็จะมีอะไรหรือ ที่เราควรยึดมั่นถือมั่น ในเมื่อความหวังต่างๆของมนุษย์เรา เป็นเสมือนภาพที่ลอยมาในอากาศ เมื่อภาพนั้นยังไม่ถึงมือเรา จะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะเป็นของเรา เมื่อถึงมือเราแล้ว เราก็นึกว่า ความหวังอันเป็นเสมือนความฝันอันเลือนลางนั้นเป็นความจริงขึ้นแล้ว แต่อะไรเล่าคือความจริง สิ่งที่เราพากันยึดมั่นว่าเป็นความจริงในวันนี้ จะยังคงเป็นความจริงตลอดไปหรือ ในเมื่อโลกนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ดวงใจของพวกเรายังแน่นอัดไปด้วยความลังเลสงสัย และความไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายหน้า สิ่งที่จะให้ความสุขความเพลินใจแก่เราในวันนี้ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า จะไม่ให้ความทุกข์แก่เราในวันหน้า ในทำนองเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เราทนทุกข์ทรมานในวันนี้ อาจจะให้ความชื่นสุขแก่เราในวันหน้าก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่ไม่น่ายินดี มักมาในรูปรอยแห่งสิ่งที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารัก มักมาในรูปรอยแห่งสิ่งที่น่ารัก ความทุกข์มักมาในรูปรอยแห่งความสุข เพราะเหตุนี้ คนจึงมัวเมาลุ่มหลงกันนัก มนุษย์เราเกิดมาในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ทั้งสภาวะแห่งการเกิด และสาเหตุที่ทำให้เกิด ดังนั้นมนุษย์จะแตกต่างกันบ้างในเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ แต่สิ่งที่ร่ำรวยอยู่โดยทั่วกันทุกคนก็คือความทุกข์ บุคคลจะขาดแคลนสิ่งใดบ้างก็ตาม แต่เขาไม่เคยขาดแคลนความทุกข์เลย มันต่างกันแต่เพียงปริมาณ และรูปลักษณะแห่งความทุกข์เท่านั้น ลักษณะเช่นนี้เอง บุคคลผู้มีสติปัญญาจึงไม่ควรตีโพยตีพาย ในเมื่อประสบกับความขมขื่นในบางครั้งบางคราว เพราะสิ่งที่ทำให้ขมขื่นในวันนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่มีอุปการะอย่างมากในวันหน้า ทำนองเดียวกัน ไม่ควรหลงระเริงในความสำเร็จบางอย่างจนเกินไป เพราะสิ่งนั้นอาจชักนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหน้าได้เหมือนกัน ปฏิบัติได้ตามนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ที่คงที่ไม่หวั่นไหว หรือมีความหวั่นไหวน้อยที่สุด นี่แหละ คือวิถีนำไปสู่ความสงบ